มันไล่จิกกันหรือเปล่าอ่ะพี่สาวตุ้มก็ไม่ทราบ เออ หรือว่ามันหยอกกันมันไม่น่าจะหยอกกันนะ
Yes.
จะต้องเป็นนกนางนวลน่ะมันไล่กินกานะเพราะว่านกนางนวลนี้มันกินสัตว์ วันนั้นมันกินนกกระจอกอ่ะพี่สาวตุ้มเห็นกับตา นี่ไล่จนหมดแรงแล้วตกลงน้ำแล้วเอามากินเฉยเลยนั่นน่ะพี่สาวตุ้มว่านะเดานะ เพราะว่าเท่าที่เคยเห็นนี่มันกินนะ ตายแน่ๆตายเลยอ่ะ ตายจริงๆอ่ะเพราะว่าเมื่อเช้าอ่ะ มันไปกิน เลิกไล่แล้วเขายังไล่อยู่ ยังไล่อยู่ ไม่รู้ใครจะหมดแรงนะ ไม่รู้ใครจะหมดแรงนะ เพราะว่ามันไล่ไม่เลิกล่ะ เอาสิทีเนี้ย รอดูแล้วกันว่าใครจะอยู่ใครจะไปพี่สาวตุ้มช่วยอะไรไม่ได้อะ คนไล่ก็คงจะหมดแรงคนโดนไล่ก็หมดแรงเหมือนกันต่างคนต่างแยกย้าย จบข่าว <laughs>